แสดงว่าเราเป็นคนตลก
ก็นิดนึงค่ะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไนท์ค่ะ
น้องไนท์ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
20ค่ะ
งานอดิเรกหรือกิจกรรมยามว่างที่เราชอบทำ
หนูน่าจะชอบดู YouTube แล้วก็ร้องเพลง
ใช้เวลาในการดู YouTube และร้องเพลงวันละประมาณกี่ชั่วโมง
ไม่น่าจะเกิน2 ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงหนึ่งได้
ปกติน้องไนท์เล่น TikTok ไหม
เล่นค่ะ
วันละประมาณกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง
มือเป็นไร มือเป็นไร มันเกร็งใช่ไหมเอาทำตัวสบายก่อนสบายก่อนผ่อนคลายผ่อนคลายออกกำลังกายก่อนนะ เราดูคอนเทนต์ใน TikTok เนี่ยเราเสพคอนเทนต์ประเภทไหน
ที่หนูดูก็ที่มันตลกตลกอะค่ะ ที่เขาชอบ
มือเป็นไรมือ
โอเคหนูเก็บมุมได้
แสดงว่าเราเป็นคนตลก
ก็นิดนึงค่ะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
เฮ้ย มะม่วง
Mango ค่ะ
วายมีด
ยี่ตอบ
อย่างถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปุ๊บ
เนี่ยเราเป็นคนตลกไงได้หมดเลย
ได้หมดค่ะ
มุกตับได้ไหม อย่างแขนขวาแขนขวา น้องไนท์มีช่อง TikTok ไหมครับ
มีค่ะ
เป็นคอนเทนต์ประเภทไหน
ก็ขายสวยนิดนึง
ไหนขายสวยให้กล้องดูทีนึงสมมติเราเป็นผู้ชายเดินมาจีบเรานะเดินมาตึ๊บตึ๊บสวัสดีเธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
ที่ไหนค่ะ
ไหนทำสวยๆให้ที เดี๋ยว เอาทำสวยอะทำยังไงเวลาทำสวยอะอ๋อเสยผมก่อนผู้หญิงเวลานี้เขาต้องเสยผมใช่ไหมงั้นขออีกรอบนึง เธอสวัสดีครับชื่ออะไรอะ เราเสยผมที สมมุติวันหนึ่งนะเราออกแบบช่องของเราได้เราอยากออกแบบช่องของเราไปประเภทไหนช่องใน TikTok
ก็น่าจะอารมณ์แบบให้กำลังใจอะไรแบบนี้
ไหนลองให้กำลังใจคนที่กำลังอกหักอยู่สมมติมีคนกำลังอกหักอยู่
ก็ถ้าแบบใครที่แบบอกหักอะไรแบบนี้เศร้า ก็เราต้องนึกถึงตัวเองเป็นสำคัญ
อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango ค่ะ
หายังไงก็หายเศร้าใช่ไหมถ้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาเราเป็น TikToker ชื่อดังของเมืองไทยเลยไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักนะแล้วมีคนเข้ามาแบบสวัสดีเราน้องไนท์อยากจะบอกเขาว่าอะไร
สวัสดีค่ะ
งั้นน้องไนท์เปิดวาร์ปได้เลยครับ เปิดวาร์ปได้เลยครับ
NATCHAKHUTTHONG ค่ะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
เก่งมาก
TAIYANG KOL.